ดูค่ะทุกคน ดงกระเทียมป่า เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะ เยอะมาก ตรงนี้มันก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มจะมีดอกแล้ว เดี๋ยวหนูพาไปเก็บเอา สองข้างทางเลยนะคะทุกคน ดูฝั่งนู้น นี่จ้า เยอะมาก พาไปเก็บเอาตรงนู้นนะคะ ออกไกลจากถนนแน่จักหน่อยนะ ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะทุกคน โอ้ เยอะมาก มาตรงนี้เริ่มมีดอกแล้ว เก็บเอาตรงนี้นะคะ นี่ เยอะมากค่ะทุกคน งามๆเลย ดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ นี่นะคะ นี่เป็นกอสูงแล้วค่ะทุกคน ขาวๆอวบๆ เดี๋ยวจะตัดเอาตรงนี้ ดูนะคะ มันก็ยังอ่อนอยู่นะ บ่แม่นว่าแต่ต้นน้อยเนาะ นี่ ตรงนี้ต้นใหญ่มากค่ะทุกคน อืม ดูค่ะ ตรงนี้ด้วย ปาดยังไงถึงจะเห็น หืม ขาวๆอวบๆอ่อนๆ นี่จ้ะ อืม ดูค่ะทุกคน งามเนาะ ผู้ใดมักกินกระเทียมป่าค่ะทุกคน นะ ดอกเขา ดอกกำลังออกจ้ะ สวยมาก พอแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเก็บเอาดอกนะคะ จริงๆต้องเก็บสองมือนะคะทุกคน เนี่ย มันก็จะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะดอกเขา นี่นะคะ ไปค่ะ เก็บด้วยกันค่ะทุกคนจ้ะ หนูตั้งใจ อยากได้ดอกเขานะ หนูจะเอาไปผัดค่ะทุกคน นี่ยอดอ่อนๆเลยอ่ะ อวบอวบค่ะ อ่ะ ได้ใบด้วย ถ้าเก็บสองมือจะเร็วนะคะทุกคน นี่ โอ้โห ยังเยอะ งามมากค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาเก็บกระเทียมป่านำนาง บ่มีหมู่มาเก็บนะ หนูก็มาเก็บคนเดียว ดอกนะ เสียงรถอยากจะดังดังนะ เสียงรถอยู่ถนนใหญ่นะคะ โอ้ ดูกอนี้ค่ะทุกคน เอาเอากออยู่ใกล้ๆเจ้าของบ่เก็บนี่จ้ะ นู่นนะจ๊ะ โอ้โห ดูยังงามค่ะทุกคน จะเอาจังใด วางไว้ก่อนนะ อืม มันเยอะค่ะทุกคน เยอะแฮง หันไปที่เดิม หมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่จ้ะ นี่ อ่ะบ่ได้ลึกนะ นี่นะคะ อือหือดู ขาวอวบๆ เอาไปผัดนี่อร่อยมากนะ ตรงนี้กอเล็กนะ เอาข้างๆนี่ค่ะ ยอดเขาใหญ่มากนะ ดอกเขานี่จ้ะ กินกระเทียมป่า กินแบบว่า กลิ่นมันแบบเขาเรียก คุ้งป่าเลยนะคะทุกคน คือแบบ <laughs> ผู้ใดบ่มักกระเทียม เนาะ อ้ายหนูนะผู้หนึ่ง บ่มักกระเทียม แต่ว่ากินอยู่ แต่ว่าก็แบบ เคยเอา หนูเคยเก็บไปแล้วนะ ปี ปี ปีก่อนนู่นเนาะ เคยเก็บกระเทียมป่านี่แหละ แกแบบโอ้ย เอาขึ้นบ้าน จังได้คอยแบบ สุดยอดนะคะทุกคน คือกลิ่นกระเทียมแบบแรงมาก อ้ายจนทนบ่ไหว <laughs> จนแบบโอ้ย แบบกลิ่นมันแห้งนะคะทุกคน นี่ กลิ่นแรงมาก เนาะ ดอกนี่ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่จ้าทุกคนนี่ โอ้โหอย่างใหญ่ พูดนะ ป๊าดโถ อ้ายว่า นั่นเนาะอันนี้บ่เอา อ่อนไหมโอ้ มันมันช้ำเร็วมากนะคะ นี่ มันแบบว่า มันอ่อนเนาะ แล้วใบมันก็ช้ำ แล้วกลิ่นมันก็จะออกมา มันก็ไม่อยากเก็บไปหลายเท่าใดเด้อค่ะเพราะว่า อัน บ่ถูกจริตกับ คุณสามีเท่าใด กระเทียม มันแรงไป เนาะ มึงค่ะทุกคนโอ้เต็มข้างเต็มข้างอ้อม ตัวนี้รู้จ้ะเนี่ย เอามาจะเก็บก่อนนี่ คือมันเยอะมากค่ะทุกคน เยอะจนไม่รู้จะเก็บตรงใดดี นี่ ตามจอดนี่หืม กลิ่น กลิ่นอย่างแรง อู้ยงามมากค่ะดู สวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ดอกมันจังสิเยอะมากนี่ตุ่มๆน้อยๆ ดูค่ะ ยังเยอะ เยอะสุดๆเลยอ่ะ เห็นไหม มันช้ำง่ายมากเลยเนาะ ก็เก็บวางค่ะทุกคนนี่ เอาตรงนี้สิ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ยอดใหญ่มากค่ะ ยอดอวบๆเลย ให้ดูค่ะทุกคนนี่ อืม เดี๋ยวจะถอนรากถอนโคนเลยนะเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะ นี่นะจ๊ะ โอ้โห คือมันช้ำง่ายมากค่ะ มันจะเอายอดเนี่ย นี่ นี่จ้ะ โอ้โหใบมันก็ยังแบบว่าอ่อนมากนะคะทุกคนนี่ใบยังอ่อนอยู่นะแต่หนูได้อันอ่อนแบบว่าอ่อนสุดๆแล้วมันเพิ่งเกิดอยู่อยู่ดงตรงปังโนนนะมันเพิ่งเกิด เอ่อ หนูก็เลยว่า เก็บเอาซุ้มนี่นะซุ้มที่มันใหญ่คักจนมีดอกแล้วนะคะ หนูบ่เก็บเอา ใบมัน หนูเอามาเอาแต่ยอดเขา เอาแต่เอาดอก นะคะ เก็บค่ะทุกคนโอ้อยากให้ทุกคนได้มาเก็บนางเนาะคือสิม่วน คือสิ เต็มกุปปานี่อยู่ <laughs> นี่นะคะ โอ้งามค่ะทุกคน งามหลายดอกน้อยๆนี่ก็หลาย นะนี่ นี่ นี่จ้ะ ก็เขาจะเอามือลงไปนี่ งามมาก คลิปหนูกระยาวคือเก่านะคะ นี่ดูค่ะทุกคนโอ้ยังงาม ขาวอวบอ่อน เดี๋ยวตรงไหนอีกนู่นนู่นค่ะตรงโน้น ต้นใหญ่ กองไว้ นี่ นี่นะคะทุกคน ผู้ใดมักกินต้น <laughs> เป็นตะปาดเอาดีนะคะทุกคนอุ้ยสะอ่อนนี่ดูเด้อ ดูล่ะดอกเขาค่ะ สะอ่อนมากนะ นี่มันก็จะถอนเอาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ จ้ะ มันต้นมันไอ้นี่นะมันช้ำง่ายมากนะคะ นี่ นี่ ดึงเอาจังสิจ้ะ มันชอบไปผัด ผัดใส่หมู นะ หนูเคยเอาใบมันไปแกงอ่อมแล้วนะ แต่ว่าแบบ คุณสามีนี่ บ่ถูกจริตแฮง เหม็นคุกคุ้มบ้าน เหม็น <laughs> อ้ายว่าเหม็นแฮงว่าซั่น หันมาทางนี้ค่ะทุกคน นี่ โอ้ ขากล้องนั้นก็บ่เป็นใจ นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน กอหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ต้นนึงเนี่ย มาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เยอะเยอะ กอนั่นเลยนะ อือหือ อวบมากค่ะทุกคน ต้นแหม งามคักงามแน่ ป๊าด สะออนเนาะ ลองดูล่ะ ผู้ใดชอบกินต้นมัน เก็บเอาไหม มองไหมจ้ะ ย้ายที่ค่ะทุกคน เอ่อ เราขยับมาตรงนี้ เดี๋ยวหนูก็จะพายพากลับแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอ้ย ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ มันจะพากลับแล้วเหรอจ้า พอแล้ว ได้หลายแล้วแม่จ้า เอ้า ตกใจอันนี้ ตรงนี้ดอกน้อย ไม่อวบนะตรงเนี้ย นี่ค่ะทุกคน ต้นมันก็อ่อนอ่อนเนาะ มันก็จะที่จับไปทางใด จังบ่ให้เขาช้ำนะคะทุกคน มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะนี่ นี่ มันงามค่ะทุกคน ไป พอแล้วล่ะจ้า ทุกคนค่ะ มันได้หลายแล้วแหม คุณน่ะ คุณน่ะจ้า อู้ หนูพอแล้วค่ะ พอแล้ว เบิ่ง งามคักงามแน่ค่ะทุกคน โอ้ย สะอ่อน สะอ่อนแฮง ไปจ้าพูน่ะ เต็มป่าค่ะทุกคน เต็มป่าอีหลี เต็มคักเต็มแน่ มันก็เก็บวนไปวนมาอยู่นำนี่จ้ะ จนแบบ โอ้ย เบิ่ง ป่าแปนหมดแล้ว เก็บจนป่าแปน งามเนาะ มึงดูล่ะ อู้ย ดอกเขาแม่ค่ะทุกคน คุณน่ะ สะออน สะออน อุ้ย งามเนาะค่ะเนาะ อืม สะออนมากเลย อันนี้แหม งามแท้ งามซุอันจ้ะ ไปจ้า หนูพออีหลี พออีหลีจ้ะ ถ่ายให้ทางบ้านได้เบิ่งนะคะทุกคนค่ะ เยอะมากเลยดู เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ยังเยอะ สะออน ผุ่นเทิงเขาผุ่นกะหลายจ้ะ โอ้ย งามๆ ค่ะทุกคนจ้ะ ไปจ้าทุกคนจ้ะ คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบนางขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เอาให้ชมสวยๆ นี่จ้ะ อืม กลิ่นแรงมากค่ะทุกคน กลิ่นกระเทียมป่า กลิ่นอย่างแรง <laughs> ไปค่ะ กลับแล้ว กลับจริงๆ ค่ะทุกคน บ๊ายบาย